กล่าวในเรื่องของความ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ความอลังการงานสร้าง อันนี้เหลือเชื่อจริงๆนะ ก็คือเขาบอกว่ามีการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ เมื่อวันก่อนมีรายงานไปเนี่ยประมาณหมื่นกว่าราย หมื่นหมื่นสามหมื่นสี่มิจำไม่ได้แล้วนะ เมื่อสองวันก่อน วันนี้มาอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ได้มาเป็นหลักหมื่น มาเป็นหลักแสนจ้า เขาบอกว่า โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชนะคะ อิสริยาภรณ์ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย โอ้โห นี่ตกใจมาก เขาบอกว่า เป็นการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก แล้วก็เครื่องราชอิสริยาอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศ ยิ่งมงกุฎไทยชั้นต่ำกว่าสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นั้นรวมทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เนื่องในโอกาสพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม นะดังรายนาม ท้ายประกาศนี้ ทั้งนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นต้นไป นะคะ อันนี้ขนลุกเลยเพราะว่า รายชื่อทั้งหมดเนี่ยก็คือ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายไง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีพูดนะคะว่ามันประมาณหมื่นกว่าราย อันนั้นนะว่าว่าขนลุกแล้วนะ แต่นี่คือ สองแสน กว่ารายอ่ะ คุณคิดดูแล้วกันว่า มัน มัน มันมีคุณงามความดีอะไรอ่ะ ที่เขาจะต้องแจกจ่ายไอ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยเนี่ย เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แล้ว แล้วทำไมต้องให้ เราให้ไปเพื่ออะไร อันนี้งงมาก เดี๋ยวนะ เราก็ตกใจ มีสี่แสนกว่ารายด้วยนะ โอ้ ตายละ คุณรู้ไหมคะว่า เอ่อ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบสี่ แต่คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกา พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชนะคะ สี่แสนสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย คุณตกใจไหม วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ สี่แสนกว่าราย แล้ววันก่อนก็คือหมื่นกว่าราย แล้วก็เนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ นี่คือ เอ่อ สองแสนเกือบสามแสนราย คือเพื่ออะไรอ่ะ เราไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเนื้อข่าวเนี่ยก็คือลักษณะเดียวกันเลย นะคะ เหมือนกันเลยก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นต่ำกว่าสายสะพายรวมทั้งสิ้น สี่แสนสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศณวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ก็คุณดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง คือเราตกใจมากว่าทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยมันจะมันมันจะล่อไปล้านหนึ่งแล้วมั้ย <laughs> ถูกไหม อันนี้อันนี้อันนี้สี่แสนกว่าใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้แสนสามแสนกว่า แล้วก่อนหน้านั้นอีกเยอะแยะมากมายอ่ะ คือคำถามก็คือเพื่อ แล้วมันได้อะไร แล้วประเทศชาติได้อะไร ประชาชนได้อะไร แล้วคุณเขามีคุณงามความดีอย่างไร อันนี้เราไม่ไม่ทราบเลย นะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าเขามอบ เครื่องราชเนี่ยให้นะ หรือว่าพระราชทานให้เนี่ย เพราะว่าเนื่องในโอกาส ก็คือวันเกิดของทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยแหละ นะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มันมันเหมือนกับว่าเป็นการลักษณะเหมือนปล่อยนกปล่อยปลาไหม ก็คือทำทำเพื่อเป็นสิริมงคล หรือหรืออะไรอ่ะ จะพูดจะพูดอย่างนั้นได้ไหม ก็คือในวันเกิดเขาอะเขาจะทำอะไรที่แบบให้มันให้มันอลังการหรือว่ามันเป็นสิริมงคลกับตัวเขาอย่างเช่นมันก็เหมือนกับ เหมือนกับมนุษย์เราอะเวลาถึงวันเกิดก็บางทีก็ไปทำบุญถูกไหม อ่าไปเลี้ยงเด็กอ่อนบ้านบ้านอ่าบ้านกำพร้า ซื้อของไปแจกโรงพยาบาลสงฆ์เออลักษณะแบบเดียวกันเลยอ่ะก็คือให้ วันเกิดตัวเองก็ให้พยายามให้ให้ให้ เพราะที่ผ่านมาเอาคนอื่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ไงก็ปล่อยนกปล่อยปลาบ้าง อ่าไปทะไปถวายพระทหาร ถวายเอ่อนั่นถวายนี่ไปบริจาคซื้อกระเบื้องบริจาคซื้อโลงศพอะไรประมาณนี้ ก็คาดว่านะคะมีมีเข้าใจว่าน่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่ามิจำได้แล้วว่าติดติดกันมาเนี้ยมีอ่านมาสะประมาณสามครั้งละ ที่มีการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยแล้วก็มาจากโอกาส ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยแหละ นะก็ฝากทุกคนพิจารณาดูเลยนะคะว่าเราได้อะไรกับสิ่งนี้ นะคะก็ตกใจมากแล้วก็ ก่อนหน้านั้นรู้สึกจะมีการแต่งตั้ง กรรมการ มหาเถรสมาคมด้วยพระนะคะยี่สิบรูป นะเจ้าคุณธงชัยหรืออะไรพวกนี้เห็นไหมคะติดติดกันเลยช่วงนี้คือประกาศตลอดเลย ก็ฝากให้ประชาชนได้ลองตรวจสอบนะคะลอง เอ่อวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะคุณคิดว่า ประเทศชาติได้อะไรประเทศชาติต้องเสียเงินไหมเราไม่เข้าใจเครื่องราชหรือว่ามันเป็นการขายไหม จะบอกว่าเป็นการขายไหมว่า เอ่อมี่จำได้นะมันเคยมีข่าวออกมาว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เนี่ยคุณคุณต้องถวายเงินคุณต้องบริจาคเงินอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเป็นการเป็นการบังคับให้มีการบริจาคอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครนะอยู่ในแวดวงข้าราชการแล้วมีข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็วานนะคะช่วย มาให้ข้อมูลเรานิดนึงนะคะว่าในเคสแบบเนี้ยในการที่เขาบอกเขาแจกกัน สองสามแสนคนสี่ห้าแสนคนเนี่ยเขาได้อะไร นะคะ คุณคุณก้าวนะคะบอกว่าเครื่องราชเนี่ยต้องมีคนขอไป แต่ว่ามันขอกันขอกันทีขอกันเป็นแสนแสนงี้เลยเหรอคะ เนี่ยเหมือนเหมือนตัวเลขที่มีข้างบนเนี่ยเกือบ เกือบสองแสนเจ็ดแล้วก็ไอ้ข่าวใหม่ที่มีอ่านนี่อีกเท่าไหร่เนี่ย สี่แสนสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดรายนี่คือกำลังจะบอกว่าเขาขอกันเหรอ เอออันนี้อันนี้มี่ก็งงๆอยู่นะก็ ขอบคุณคุณก้าวด้วยนะคะถ้ามีข้อมูลก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดู คุณเดอะก็อดนะคะสวัสดีค่ะ คุณทอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ คุณแขวส้มบอกว่าแจกเครื่องราชก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการขอเรี่ยรายเออก็นั่นน่ะสิมี่ก็ว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าคือคล้ายๆว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้เนี่ยคุณต้องต้องเปย์ด้วย ต้องอ่าบริจาคอะไรประมาณนี้ อืมคุณเอเลี่ยนนะคะสวัสดีค่ะคุณเจษฎาด้วย เอ่อเดี๋ยวนะ คุณสำลีนะคะสวัสดีค่ะ อืม แล้วก็โอเคนะคะก็สำหรับในประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวมี่ก็จะทิ้งเอาไว้นะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ พูดในประเด็นต่อไป